Tarantula, time for the massive come sing ya. Black tarantula, don't play with my style, I might sting ya. Black tarantula, you want me inject me bacteria. Me make your body go stiff and your spine going numb. Now come fi get some.
การจะความมา สวัสดีค่ะ เก่งมากเลยพี่
หมูไม่ด่าเจ๋งมากเลย
เฮ้ยสนุกมาก
ครับผม
อุ้ยพี่เป็นคนใช้มือเก่งมากเลยอ่ะ
นี่ ตอนที่บอกว่าเป็นแชมป์โยโย่เราก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะจูงหมาเอ่ยใช่ไหมแต่นี่คือจริงจังมากเล่นตั้งแต่เกิดเลยป่ะครับ
<laughs> ครับผม ประมาณอายุ 14ครับผม
ไม่ใช่ก็แล้ว
ครับ
โอ้
แล้วกลายมาเป็นแชมป์ได้ยังไง
ก็เริ่มเล่นตอนประมาณ20คือเพื่อนเนี่ยก็คือเอาเหมือนคลิปวิดีโอมาให้ดู
ครับ
ค่ะ
เป็นจาก YouTube เป็นการแข่งขันของต่างประเทศ
ค่ะ อ่าฮะ
ครับ
แล้วเห็นว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้โยโย่มันเล่นได้ขนาดนี้เหรอเราก็แบบ
อืม
อ่าฮะ
สนใจก็เลยแบบว่าลองพูดกับเพื่อนว่าเอ้ยหาลองเล่นดูไหมอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็เลยเริ่มเล่นตั้งแต่ตอนนั้นมาครับผม
อ่า
โอ้ยเก่งมากเลยอะเรียนแค่จาก
ทิป
YouTube เท่านั้นเองอะ แล้วแบบ
อ๋อไม่ใช่ครับก็คือตอนแรกเนี่ยก็เล่นจาก YouTube ก่อนแล้ว
ครับ
แล้วค่อยมาฝึก
ก็ เออ เรา search ในอินเทอร์เน็ตเราเจอว่ามันมีเป็นชมรมของในไทยด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับที่มอบุญครอง
ค่ะ
ครับ
ก็เลยไปหาพี่ๆเขาไปเล่นกับพี่ๆเขาให้เขาสอนอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าฮะ
มาบุญครองนี่ดีนะเขามีการรวมตัวคนแล้วเขามี
อ๋อ เขามี
food court ใหญ่ยักษ์ด้วยชั้นบน
เออ
อ๋อ
เคยไปไหม
แล้วเขาก็จะแบบมีคนรวมกันเล่นไพ่แบบ
อ่า อ่า
card บ้าง
ไม่เกี่ยวกับโยโย่เลยสักอย่างที่
ใช่
ใช่
พูดมาเนี่ย
<laughs> อ่า
ไม่เล่น card เล่นโยโย่ไงเขาก็จะมีเต้นบ้างอะไรบ้างแต่ได้ข่าวว่านี่เดี๋ยวกำลังจะไปแข่งระดับโลกที่ญี่ปุ่นใช่ป่ะคะ
ครับผม อ่าใช่ครับ
โอ้โหยังไงคะไหนเล่าซิว่า
ประมาณ ครับผมก็ มันการ
จำได้ใช่ไหมว่าจะไปแข่ง โอเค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 
ใช่จำได้ครับพี่
อะไรต่อ
ก็
กำลังไม่เราก็กำลังดูว่าเขาที่เขาเล่นอันนี้แข่งที่ไหนคะ
อ๋อ อันนี้เป็นงานแข่งของThailand National Yo-Yo Contest เป็นชิงแชมป์ประเทศไทยปี
ซึ่งปีนี้คุณก็จะ
ค่ะ
2014
แข่งอีก
ใช่ครับ
เพื่ออะไรรักษาตำแหน่งไว้
ใช่ครับ ก็คือถ้าเราได้แชมป์ประเทศเนี่ยเราก็จะได้สิทธิ์ก็คือการแข่งรอบคัดเลือกแค่ semi-final ตอนที่ไป World Contest ครับผม
อ๋
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่มีตำแหน่งเลยเนี่ยเขาต้องคัดกรองการแข่งรอบคัดเลือกหลายรอบ
อ
ค่ะ
อ๋ออ่ะที่ญี่ปุ่น
มากๆครับผม
และที่ญี่ปุ่นเขาคัดเลือกยังไงคะ
เดือนไหนนะครับ
ก็จะมีตั้งแต่การแข่งprelim ก็คือการแข่งรอบคัดเลือกแล้วคือคนที่ถ้าผ่านแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปกรองอีกทีนึงจนถึงรอบ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
semi-final แล้วก็ final ครับผม
ครับเดือนไหนครับ
อ๋อ
ประมาณเดือน8ครับผม
เดือน 8
เดือนแปด
เดือน 8 เดือน 9
เดือน 8 สิงหาคม
เอาอย่างนี้ดีกว่าดูอย่างเดียวมันคันไม้คันมือกับอันจอดฟองมาเราอยากลองบ้างสอนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เนาะสอนหน่อยดีกว่าสอน
โอเค
อะไรดีสอน เล่นโยโย่เมื่อกี้ทีมงานเรียกลูกข่างน้องไม่ใช่ลูกข่างแล้วนะคะ
อ่า
ลูกดิ่งลูกดิ่งลูกดิ่ง
ลูกดิ่งครับผม
เออเขาเรียกโยโย่ลูกดิ่งนะ
วิธี ที่จำไว้ก็คือไอ้โยโย่เนี่ยมันจะดิ่งลงไปที่พื้นนะมันก็แต่ลูกข่างมันคือหมุน
อ่า เพราะว่าไม่ป้าแถวนี้ไงพี่หญิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบยังจำว่าแบบเออมันเป็นลูกข่างอยู่
อ๋อ ยังไงฮะเดี๋ยวก่อน
ยังไงดีคะ
อ๋อ
ผมถามนิดนึงว่าจริงไหมว่าคนที่เล่นโยโย่นี่จะไม่มีแฟนเพราะกิฟบอกเมื่อเช้าไงบอกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไม
ฉันกิฟว่านายแชมป์โยโย่นี่นะไม่มีเมียแน่นอนเลยเพราะว่า อยู่กับตัวเองอะยังไงฮะ
<laughs> ก็แล้วแต่คนครับ
แล้วพี่มีปะ
เออ
ยังไม่มีครับ
อ่ะเห็นไหมล่ะไอ้พูดถูก
อ่า อ่ะเล่นยังไงฮะสอนหน่อยสิฮะ
<laughs> เล่นอยู่คนเดียว
ครับผมอันนี้ก็เป็น
อันไหนดีคะ
เดี๋ยวจะสอนเล่นก่อนหรือว่า
ครับสอนเล่น
อ่าค่ะสอน
โอเค
เลยฮะ
เล่นเลยค่ะ
ได้ครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ครับผมเดี๋ยวให้คนละลูก
อ๋อโอเค อุ้ยกิฟอะจริงๆนะเมื่อก่อนกิฟเล่นนะ
อืม
เนี่ยโยโย่เนี่ย
ครับผม
เล่นแบบแชมป์นะยัง
นี่
ถูก
นี่
ไง
ต้องครับ
เอา อุ้ยอันนี้ดีเลยอะ
เพลง Informer มา
เออ
เพลงนี้คุณใช้แข่งจริงหรือว่าไปเทียงทีมงานแล้วฮะ
เป็นที่ใช้
เอา
อ๋อ
ครับผม
ขยับขยับขยับไปกลางเวทีหน่อยอะทำยังไงคะ
คุณใช้
ก่อนที่เราจะเล่นโยโย่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่ละท่าเราต้องปาให้ถูกวิธีก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับผมก็คือเรามีโยโย่บนมือครับผม
ค่ะ
ลองดูว่าเชือกจะอยู่ด้านบนหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวนะเชือกอยู่ไหนอ๋อ
ครับ
ด้านบนครับผม
ด้านบน
อุ้ยทำไมไม่อุ้ย
ไม่ใช่ด้านล่างถูกแล้วครับ
มัน
เหมือนสไปเดอร์แมนเลย
<laughs> ใช่ครับ
โอเคเริ่ม
โอเคครับ
นี่ได้แล้ว
ยังไงฮะ
กำแบบนี้ครับกำแน่นๆ
ค่ะกำแบบนี้
ทำท่าเบ่งกล้ามครับผม
สิงกล้าม
แล้วปาลงไปครับ ใช่ครับและกระตุกขึ้นครับ โอเค
ผ่านไปแล้วหนึ่ง
อันนี้คือ การปาที่ถูกต้อง
แล้วก็มีอีกว่า เราจะให้พี่เขา
ท่าที่สอง
สอนทำไปดิ
ทำไมมันไม่ต่อ ต่อครับ
อันนี้ชื่อท่าว่า forward pass เป็นการคว่ำมือปาและหงายมือรับ
ค่ะความมือปลาไงอ่ะ
นี่ครับผม
อ๋อ
ยังไงนะฮะ
คว่ำมือปาและหงายมือรับครับผม
อุ้ย
คว่ำมือปาไว้ข้างหน้าและหงายมือรับ
เกียแม่งเด็กเซียนนี่หว่า
ถูกต้องครับผม
โอ้ย
ใช่ครับ
โอเค
มีเขาบอกมีโชว์อีกนะ
อ่ะ
ให้พี่เขาทำไอ้นี่
แล้วไงต่อฮะ
ให้พี่เขาทำเหรียญ
อ่า
เดี๋ยวก่อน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 
ทำเหรียญ
เดี๋ยวได้ทำเหรียญได้
เดี๋ยวก่อน นี่จุ้งหมาตัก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 
จูงหมาครับผม
เฮ้ยอันนี้ขอได้ปะ
อะไรนะ
ขอได้ปะอันนี้ดีแหละตอนเด็กๆไม่มีตังค์ซื้อแบบนี้อันนี้แบบนี้แพงไปหน่อย
<laughs>
ล้อฟรีดีดี
แล้วมันจะมีแกว่งเปป่ะ
ไกวเปครับผม ใช่ครับใกล้เคียงครับ
เออจริงๆ
เขาบอกว่าเป็นแชมป์ตอน22แต่ไม่อยากจะพูด
แน่นี่คืออวด
เป็น
<laughs>
แล้วนี่คืออวดแล้ว
แชมป์โค้กโยโย่ตอนนั้นโค้กเขาสนับสนุน
อ่า
แต่ว่านี่เป๊ปซี่แล้วนะเป๊ปซี่ชัวร์นะ
อ๋อ
นี่รายการสดนะ
คือ บางอย่างไม่ต้องพูดก็ได้ไหมใช่ไหม
อ๋อ ไม่เราต้องมีความ
มันไม่ต้องมาแก้กันในทีวีมันไม่ต้องพูดก็ได้
อ๋อ เราเป็นการ
Pepsi X2O Pepsi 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 คุณกิน
ไม่แล้ว เดี๋ยว
Pepsi เรียกวันนี้ Pepsi สุดยอดต่อครับ เหนื่อยอะไรไงต่อครับ
ก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวมีโชว์ดีดเหรียญครับผม
ครับ ยังไงฮะ
ก็เดี๋ยวผมจะ
ดีดเหรียญใส่
เป็นเหรียญอันนี้เป็นฝาเดี๋ยว
ครับ
เอาให้ใครดีพี่ดูดีไหม
ให้พี่ วูดดี้ครับ
จะดีเหรอฮะแล้วทำอะไรฮะ
โอเค ทำยังไงต้องนั่ง
ก็เดี๋ยวเราจะเอาเหรียญนี้ครับเหน็บไปบนหูแล้วผมจะ
ครับ
อุ้ย
เล่นท่า loop the loop
อุ้ยพี่วูดดี้
ดีดเหรียญในนี้ครับผม
เสียวว่าได้จัด
ไม่เป็นไรครับผมซ้อมมาแล้วครับ
ไม่เป็นไรนะหนูอยู่ตรงนี้พี่จะ
ยังไงฮะ
<laughs>
ไปไหนพี่บอกเลย
ต้อง <laughs> ทำอะไรฮะ
เดี๋ยว
ไม่เราทำทุน
นั่ง
insurance ไว้แล้วเราไม่ต้องห่วง
ขายันแบบนี้ครับ
อ๋อใช่
เราทำทุน insurance แล้ว
เรามีประกันกับทูนประกันภัยนะฮะ
ใช่ใช่ นี่ออกมาจากเตียงแล้วคุ้มครองแล้ว
บอกทุกคนบอกว่าขอเป๊ปซี่แก้วหนึ่งเดี๋ยวจะดื่มก่อนอ่ะต่อครับนะฮะ
แน่แน่
ครับผมเดี๋ยวหน้าตรงครับผม
แน่แน่
ครับ
พี่วูดดี้อยู่ตรง
โอเคครับ
ว่า
นี้ไม่ไหวแล้วบอกนะ
ได้เลย
อันนี้เปลี่ยนเลยเปลี่ยน
โอเค
คือยังไงคือจะ
feel
เดี๋ยวผมจะเล่นท่านี้
เฮ้ยเอา
ดีดเหรียญครับผม
ครับ
ให้พี่หน้าตรงมาครับ
หน้าตรง
นิ่งๆพร้อมไหมครับ
ครับ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ฟาดหน้าเลยก็ได้นะอย่างเงี้ย
ไม่ใจเย็น
พร้อมยังครับ
เอาครับ
เสียวปะ
โอ้
Oh my god
เสียวมากอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยนึกว่าหูจะขาดแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ยเสียวปะ
เสียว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 
โอ้ยพี่ทำได้ไงอ่ะไอ้เก่งอ่ะ ฝึกนานไหมคะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยนานมากครับ
จริงเหรอเราต้องไปลองกันบ้างแล้วอ่ะ
โอ้ นี่เช้าวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะที่มาสร้างความสุขให้กับเราในยามเช้านะ
จริง ใช่สนุกมากเลยขอเอากลับไปด้วย
นี่คือตัวอย่างการฝึกฝนรู้ไหมฮะเพราะว่าเขาฝึกกันขนาดนี้เนี่ยถึงได้ดีนะครับฝึกจริงๆเนี่ยคืออยู่กับมันทุกวัน
ครับผมก็เวลาว่างครับผมก็เล่นทุกวันครับ
ครับ นะฮะเดี๋ยวได้แชมป์ยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตกับเราอีกทีแล้วกันในตื่นมาคุยนะครับ
ใช่ใช่ ถ้าได้แชมป์เดี๋ยวเราจะเชิญมาอีก
ครับผม
ใช่ถ้าไม่ได้เราจะไม่เชิญนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ
นะคะ นะคุณฮานเราต้องมากันเจอกันอีกนะคะไปเอาแชมป์มาให้ได้นะเราเป็นกำลังใจให้
ได้ครับผม
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คะ
กด subscribe ปุ่มเดียวกดแล้วคุณจะรู้ว่า ข่าวสารยอดฮิตแน่นปึกปึกสนุกไร้ขีดจำกัดเนี่ยมันเป็นยังไงคะ กดค่ะ you subscribe ค่ะ